สวัสดีครับ วันนี้มาดูเกม WWE ทู เค ยี่สิบสี่ กัน คลิปนี้มาดูแมตช์ชิงแชมป์โลกหญิงกันบ้างนะ แต่มัน epic กว่า เพราะว่า ชิงสองเส้น ในแมตช์เดียวครับ ดูยิ่งใหญ่จัด เพราะว่าเจ้าของแชมป์มีสองเส้นไง
Dangerous competitors the women's division has ever seen,
แชมป์ ชิงทีเดียวเลย
Iyo Sky.
ผู้ท้าชิงเปิดตัวมาก่อนนะ จากโตเกียวญี่ปุ่น Iyo Sky อัจฉริยะในการโบยบิน Genius in the Sky งอ
Becomes more vengeful,
คนดู
more vicious
คนดูนี่คึกคักครับ
each opponent suffers her wrath.
อ่า
Well, this is the Iyo Sky era, and you must understand Iyo will do whatever she deems necessary to maintain her position as a champion and main event competitor in W W E.
แปลว่า เชียร์อีโย ปัจจุบันนี่
Is one of the
ตัวจริงถือแชมป์โลกหญิงอยู่เส้นหนึ่งนะ
A former Miss Money in the Bank who knows all about gold.
ในเกมนี้
Io's held women's singles and tag team championships
ต้องการแชมป์ ถ้าชนะนี่
N X T
สองเส้นเลยนะ
and W W E.
ตอนแรกว่าจะป้องกันเส้นเดียวนะ แต่สองเส้นไปเลย ใจใจหน่อย
The double champion is here, flashing
เนี่ยเจ้าของแชมป์ครับ
reflection.
The Man Becky Lynch แชมป์ WWE หญิงและแชมป์โลกหญิง ควบสองเลย โหดมะ มาว่าเราเป็นเบกกี้โฮแกน ถือแม่มสองเส้นเลย
We already knew she was an impressive talent, but holding two titles simultaneously
ในคลิป
really cements it.
ที่
Yeah, that's one heck of a resume.
คลิปที่ ปั้มเลสเซอร์เมเนีย เจอกับ เบลลี่นะ นางได้แชมป์ไอ้ ได้มาเส้นหนึ่งอะ ไม่แน่ใจว่าเส้นไหน
W W E Universe is still buzzing about the double champ.
แอดก็ไม่ได้ไปดูย้อนหลังอะไรหรอก
Hey, it's not easy carrying two championships everywhere you go.
ลงคลิปแล้วก็ จบไป ปล่อยให้ให้คนดูดูกัน
How do you survive when you're both the baldest and the lamest?
Oh,
แอดไปเล่นเกมอื่น
funny at all.
ตอนแรกก็ได้เส้นเดียวครับแล้ว ได้อีกเส้นใน stream สดนะ เลยเป็นที่มาของสองเส้น อ่า อันนี้กราฟิกเส้นแรก แชมป์ WWE หญิง ยังไม่จบเดี๋ยวขึ้นกราฟิกที่สองต่อ ชิงสองเส้นอ่านี่เส้นที่สอง แชมป์โลกหญิง อันนี้คู่ที่สามของศึก Money in the Bank แล้ว ผู้ท้าชิง จากโตเกียวญี่ปุ่น Iyo Sky ทางด้านเจ้าของแชมป์ จากดับลินไอร์แลนด์ แชมป์ควบสอง Becky Lynch น่าจริงจังแล้ว ถ้าเสียแชมป์ก็เสียสองเส้นเลย
Handing over one title before a fight is tough,
ถ้าป้องกันได้ก็
but two? There is so much on the line here.
ป้องกันได้ทั้งสองเส้น มาสำคัญโคตร แต่ว่าหลังแมตช์เนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์ไหม <laughs> มาพร้อมแล้ว สั่นละคังวิ่งมาเอาว้าวคู่
Their titles on the line.
แม่
Who will be the double champ when it's all said and done?
เอา ไหม จับ reverse เข้ามุม
And we'll soon.
เจอศอกอิโย วิ่งมาทำ Hurricanrana แอนเลยเหรอ
Maneuvers that can threaten a championship.
แม่เบกมาเอา reverse ออกไปข้างนอกงั้น stunner เด้งลงไปข้างล่าง
Floor.
มาปั้มข้างล่างเลย
This outside.
แม่เบกรออยู่จับ Exploder Suplex
Suplex.
แอนจ้า มาใกล้ชิดคนดูหน่อยเหวียงอัดที่กั้นคนดูนะ มาอัดฉันอย่างนี้ได้ยังไงฉัน The Man นะ ถีบหน้าให้ มาแทงเข่าเข้าหน้าโอ้ย เล่นแรง เอาไหมเอาไปสองทีอียกไม่หลบเลย นับห้าแล้ว อย่าเขาเอาแบบไอ้คู่ที่สองอะ ดอมกับเลโอ้ย ส่งขึ้นไปเร็ว นับเจ็ดแล้วเอาเหวี่ยงใส่เสาก่อนเฮ้ย แปดแล้วเร็วเร็วเร็วเออโอ้ย เขาเอาสองคู่นี่ไม่ดีนะเฮ้ย เออ มาปั้มกันดีๆอะไรจะมาเตะจามศอก ไม่ได้กินหรอกแม่รู้ทัน
We know Iyo Sky has the
ไปไหนดี
could her lack of
ลีลานัก
detriment in
เจอศอก
Like many superstars of her stature, Cole,
ลีลาอ ดแหลก
it's more about the size
มาปัดขากระโดดเหยียบขาคู่
Iyo Sky
แม่จุกแล้วเอาพุ่งใส่เป็นซุยไซไดเลย หลบไม่พ้นหรอกนี่
That is weaponizing your
Genius in the Sky กระทืบ คนดูบอกกูชอบใจจริง ใกล้ชิดคนดูจริงๆเลย
Gets fought off.
แม่เบกมา พลิกเกม เอาเจอพลิกกลับอะส่งขึ้นไป เข้ามา โอ้เจอเตะ จับเบียงไป รอจังหวะ หมายังอืมเป็น dropkick นะเต็มหน้า กระทืบ เอาเจอเตะ
Can she capitalize?
ล่วงเลย
She saw that one coming.
เอาถีบสวนโอ้โหคู่นี้
Thinks she
ปั้มกันไว้อะเอากดเลยนับเร็ว
flips it
ไม่ได้อะ
four one there. Clearly, she's still got a lot of fight left in her.
เอา จับเวียง รอจังหวะจับเจอเม่นซูเพกเต็มเต็ม คู่นี้เออสนุก
Caught her.
มาลุ้นห้าดาว มาทำดากอนซาคู
Ankle break.
แล้วก็นี่เล่นงานขานะ
The legs are a base that you do not want to lose.
อิโยก็สู้ได้ดีเลย
Three at the base here.
ไม่ได้เป็นรอง มาเจอเม่นซูเพกไปอีก
And Sky stringing together some good offense.
จัดเต็มเต็ม เอาเฮ้ยไปเข้าทางแม่เบกเลยครับ disarm her โอ้ยติดเชือกครับกรรมการบอกไม่ได้ไม่ได้
Here, Michael.
ไม่ได้งั้น
Can she
เอาท่านี้ไป ชาร์จหลอเผด็จศึก มาแม่บอกจับ
Becky.
Manhandle Slam ครับ เอา
What a match.
ใครมา
Hold on.
อาเจอาซูกะ
Really interesting.
มาช่วยใช่ไหมนี่
That again.
มายุ่งอะไรกับญี่ปุ่นไปโน่น ไปกินซูชิบ้านแกน่ะ อิโยบอกพูดอย่างนี้หยาม back pin กดเลยโอ้ยได้แค่หนึ่งครับแม่เบกบอกรู้ทันมุกเดิมๆเอาเกี่ยวคอ รู้มากหรอคะ เตะเลย
A big kick to the back.
มาจ่าให้นี่เข่าคู่ แม่
Burst to the top rope.
เอาครับอุ้ย พอดีเลยนอนแบบนี้ทำโอ้ยหลบหลบได้ครับ <laughs> โดนเลย จับทุ่ม ทิ้งศอก
Drop to the arm.
พลาดไปแล้ว อ้าวกิ่งลงอย่างนี้สวยแม่บอกเร็ว แม่จะพุ่งให้ดูครับแม่เบกพุ่งมา หลบได้จ้า ว้าวไง
Meat floor.
I think I see a few.
<laughs> รอซะนานเลย ว้าว เอา เหวี่ยงอัดเสาอีกโอ้ย เล่นกับเสาเล็กดอกไปนี่มาว่าฉัน เบกกี้โฮแกนนะทิ้งทิ้งขาใส่เลย คู่นี้มาใกล้คนดูตลอดครับ <laughs> โคตร วี ไอ พี
From Iyo.
ต่อยต่อหน้าเลยนี่มันรุนแรงเข้าใจเปล่าอย่าไปเล่นกัน
Counters an absolute masterclass.
อิโยบอกเร็ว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 ขึ้นไปละ เดี๋ยวเขาเอา นี่ครับคนดีจริง ขึ้นมารอ แม่เบกกับคนดีบอกเอาอีโยบอกพุ่งใส่เลยละกันดีไม่ดีช่างแม่ม
Dice and it pays off in full.
<laughs> เออแมตช์ดี ปาดขากระโดดเหยียบขาคู่ เหยียบให้จุก
Oh, that got turned around on
แม่เบกทนไม่ไหวละ มทนไม่ไหวแล้วหรอ
separation.
อ๋อ อุ้ยเป็นอะไรนะมิทิโอล่านะเป็นเข่าคู่ครับแต่แม่เบก ไม่เป็นไร
Lynch is to stay in this matchup.
แต่ตอนนี้แอดเสียวๆมันจะเข้าเอา
Io here.
เร็วเอา reverse เวียงไปนู่นอีก
That they are the toughest
เป็นแม่เบกกระเด็นไป
God's green earth.
อีโยขึ้นไปครับเฮ้ย
Punishment these superstars.
สามรอยคู่เดิมเนี่ยอ๋อ นายแล้วเอ้ย
At this point, this is
แม่เบกนอนอู้นับสิบแม่งเอ้ย อะไรวะแม่ง อีกแล้ว ถ้าเป็นเรื่องจริงนี่อีโยศทำหน้าเจือนแล้วนะ คงไม่ดีใจอะอันนี้ในเกม
This is exactly what this superstar wanted. She wanted
ชนะครับแต่
her rival.
ไม่ได้แชมป์อ่ะเนี่ย
I hope she's
ชี้อากาศ
A valiant effort, but you can't deny that the earlier distraction had catastrophic repercussions throughout the
<laughs> ไม่ได้อะไรติดมือเลย เสียดายครับ
Look, you have to celebrate
แมตช์ได้สามดาวครึ่งนะเนี่ยเกรดอะ
by themselves.
Were you watching the
แต่จบอย่างนี้แอดให้
They clearly had
สองสองพอ
Okay, Saxton, in basketball, does the
ตามรอยคู่สองเลย
the point? No.
อะไรวะ
Stands.
What?
วอตครับ แต่มันก็จบอะจะจะ rematch ก็กระไรอยู่ แต่ ถ้า rematch คู่นี้ก็น่าจะ เอาไปศึกหน้าดีกว่า เดี๋ยวใช้กติกาพิเศษเลย เอาแบบว่า ไม่มีไม่มีเขาเอาอ่ะเออ เดี๋ยวรอดูกัน เดี๋ยวแอดไปคิดอีกที คลิปนี้ก็ลาไว้เพียงเท่านี้ครับ เจอกันโอกาสหน้า สวัสดีครับ Goodbye.